ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ อ่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันศุกร์กันแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เผลอแป๊บๆวันศุกร์อีกแล้วค่ะ ไวมากเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวคลิปแนวทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงแนวทางดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยให้นะคะ ดับหลักร้อยก็ดับแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแนวทางดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับที่หนึ่งก็ดับเอาอยู่ค่ะ สูตรนี้ดับเดินดีเดินยาวค่ะ ปีอ่าหกเจ็ดนะคะ ที่ผ่านมาก็ ดับเอาอยู่ทุกงวดนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ อ่างวดวันที่สิบหกกุมภานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ ได้ดับที่หนึ่งตัวเดิมนะคะ แล้วก็เด่น อ่าหลักร้อยนะคะ งวดนี้นะคะสองกับหกค่ะ เด่นสองตัวนะคะสองกับหกนะคะ อ่ามีตัวรองด้วยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเราไม่ได้อ่าเขียนลงให้นะคะ รองนะคะรองเด่นหลักร้อยนะคะ จะมีเจ็ดกับเก้านะคะ ที่เป็นตัวรองนะคะ สองกับหกเด่น กว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็ตัวรองนะคะ คือเจ็ดกับเก้านะคะ ตัวรอง เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขไม่น่าลงทุนที่เราลงไปให้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี พอดีเราเขียนวันที่ผิดนะคะ เป็นวันที่สิบหกนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี หลงวันที่อีกแล้ว อ่าลอง ดูกันเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ดับหลักร้อยของเรามันดับที่หนึ่งนะคะ ถ้าของพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะคะถ้ามันไม่ดับก็ให้เป็นเด่นไปเนาะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปนะคะ แนวทาง เลข อ่าบนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ยี่สิบแปดชุดนะคะ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะคัดอีกทีหนึ่งค่ะนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าชุดสรุปบนล่างนะคะ อ่าชุดเต็มของมันนะคือยี่สิบแปดชุดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเราก็จะอ่า คัด นะคะ ให้มันเหลือน้อยคู่ลงนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้า หวยมันไม่ออกศูนย์ศูนย์นะคะ ถ้ามันไม่ออกศูนย์ศูนย์น่ะ เราก็ มั่นใจนะคะว่า ตัวที่เราสรุปให้ในเนี้ยมันน่าจะต้องมีตัวที่ ถูกอยู่หนึ่งคู่ในนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเพราะว่า ตัวที่เราคัดที่เราสรุปมาเนี่ยคือ เราไม่รวมตัวที่มัน ตัวเบิ้ลนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อย่างศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า นะคะพี่น้อง เอฟ ซี คือเราจะตัดตัวที่มัน เบิ้ลออกนะคะ ก็ ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะเราคิดว่า มันต้องมีอยู่ในสรุปบนที่เราสรุปให้นะคะ อย่างข้างล่างที่เราสรุปให้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะคะ งวดที่ผ่านมาสองตัวล่างหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ เนาะที่เราฝันถึง ปู่กับน้องสาวที่เสียไปแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ คืนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะนอนหลับแล้วก็ฝัน ถึงปู่กับน้องสาวที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะในฝันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็ฝันว่าปู่น่ะเขาเอาเงินมาให้น้องสาวนะคะ น้องสาวที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะคือปู่ก็เสียชีวิตเหมือนกันนะคะปู่ถือเงินแบงค์พันมา อ่า มัดหนังยางนะคะพี่น้อง เอฟ ซี แบบ อ่าปึ้งเบ้อเร่อเลยนะคะ ในฝันเราก็ยังว่าปู่นี่ลำเอียงเนาะรักหลานไม่เท่ากันให้เงินหลานแค่คนเดียวเนาะ เออแล้วเราก็สะดุ้งตื่นเป็นเช้าวันหวยออกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เราคิดว่า ต้องมีศูนย์มาแน่นอนค่ะนะคะเพราะของเรามันก็ติดศูนย์อยู่เนาะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ ฝันเห็นคนตายต้องมีศูนย์มาแน่นอนนะคะแต่ไม่รู้ว่าศูนย์มันจะจับคู่กับอะไรเราก็ไม่คิดว่ามันจะออกศูนย์ศูนย์เนาะ เราตีความฝันไม่แตกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะฝันว่าเออปู่กับน้องสาว ที่เสียไปแล้วเนาะ ในฝันก็คือตายนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือตายจริงๆอะเนาะ ตายก็คือเป็นศูนย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี สองคนก็ศูนย์สองตัวเนาะถ้าเราตีเป็นศูนย์ศูนย์นี่ก็น่าจะน่าจะได้อยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ตีความฝันตัวเองไม่แตกนะคะ อ่าก็เดี๋ยวรอกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสรุปบนล่างนะคะอันนี้คือเราทำคร่าวๆไว้ก่อนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเรายังไม่ได้ตัดออกเด้อนี่ เดี๋ยวเราต้องเลือกต้องคัดนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่มันชุดเต็มของมันเลยคือยี่สิบแปดชุดนะคะบนนะคะ ข้างล่างก็เช่นกันค่ะ มันก็แล้วแต่บางงวดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี บางงวด ก็อาจจะไม่ถึงยี่สิบแปดชุดนะคะ บางงวดก็ยี่สิบห้าชุดก็มีนะคะชุดเต็มเลยนะคะ <coughs> ยี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดชุดนะคะแต่ไม่เนี่ยแต่ไม่อ่าไม่ถึงสามสิบนะคะอันนี้คือชุดเต็มเลยนะคะข้างบนนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเบิ้ลนะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่คือเราไม่ได้เอามารวมในนี้นะคะ เดี๋ยวต้องอ่าเอาไป นั่ง คัดนั่งตัดกันอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่ะคลิปแนวทางนี้ก็ดับร้อยเด่นร้อยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ